สร้าง Podcast ด้วย เอ ไอ ได้ง่ายๆ ด้วย NotebookLM ค่ะ สร้าง Podcast เป็นภาษาไทยได้ และใช้ฟรีได้ด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันนะคะ จากสถิติหลังบ้าน คนที่เข้ามาดูคลิปช่องของหวาน ส่วนใหญ่ยังไม่ได้กด subscribe ค่ะ หวานเลยอยากชวนทุกคนนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe เนี่ย ช่วยกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องผู้หญิงแก้มกลมหน่อยนะคะ หวานและทีมงานจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ และถ้าใครใจดีไปกว่านั้นอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งทิ้งไว้ด้วยนะคะ เวลาหวานอัพคลิปใหม่ๆ คุณจะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอเลยค่ะ คุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบฟัง Podcast ไหมคะ หวานเนี่ยนะคะ เป็นคนหนึ่งที่ชอบฟัง Podcast มากๆเลยค่ะ ช่อง Podcast ที่หวานชอบฟังมากๆเนี่ยนะคะ ก็จะมี Mission to the Moon มีช่องของคุณนิวกลมนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ หวานจะพาทุกคนไปสร้าง Podcast ของตัวเองด้วย เอ ไอ ค่ะ โดย Generative เอ ไอ ที่หวานจะใช้ในวันนี้เนี่ยนะคะ ชื่อว่า NotebookLM ค่ะ ซึ่งเป็น Product ของ Google และบอกเลยว่าการสร้าง Podcast ในวันนี้เนี่ยนะคะ ง่ายมากๆ และเป็นธรรมชาติแบบสุดๆเลยค่ะ เริ่มจากการเปิดเว็บไซต์ NotebookLM ขึ้นมาก่อนเลยนะคะ คุณสามารถ search ผ่าน Google ก็ได้นะคะ หรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหวานจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description box นะคะ หลังจากที่คุณเข้ามาแล้วนะคะ คุณจะเจอกับหน้าเว็บแบบนี้ค่ะ ซึ่งในหน้าแรกเนี่ยนะคะ เขาก็จะบอกว่าเขามีฟีเจอร์อะไรบ้าง เราสามารถใช้ประโยชน์จาก NotebookLM อะไรได้บ้างอะนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว NotebookLM เนี่ยสามารถทำได้หลายอย่างเลยนะคะ แต่คลิปนี้เนี่ยหวานขอโฟกัสไปที่การทำ Podcast แล้วกันนะคะ ซึ่งเจ้าตัว NotebookLM เนี่ยนะคะ เราสามารถใช้งานฟรีได้ด้วยนะคะ แล้วเราก็สามารถสร้าง Podcast เป็นภาษาไทยได้ด้วยค่ะ กดที่ปุ่มนี้เลยค่ะ ลองใช้ NotebookLM หลังจากนั้นหน้าเว็บจะพาเราเข้าสู่หน้านี้นะคะ ให้เรามากดที่ปุ่ม Create New ได้เลยค่ะ ซึ่งข้อดีของการสร้าง Podcast เป็นของตัวเองเนี่ยนะคะ เวลาที่เรามีข้อมูลเยอะๆ ไฟล์เอกสารหลายๆหน้า บางทีการที่เราต้องนั่งอ่านเองทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็ใช้เวลานานใช่ไหมคะ และถ้าใครชอบฟัง Podcast อยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็จะรู้ว่าเวลาที่เราฟัง Podcast เนี่ย นอกจากที่เราจะได้ความรู้แล้วเนี่ยนะคะ เป็นการได้ความรู้แบบเพลิดเพลินด้วยค่ะ ซึ่งการที่เรามีข้อมูลเยอะๆแบบนั้นเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะมาให้ NotebookLM เนี่ยเขาช่วย generate ออกมา แล้วเราก็สามารถฟังข้อมูลเหล่านั้นในรูปแบบของ Podcast เหมือนได้ฟังรายการดีๆ รายการนึงเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะเจอหน้าต่างนี้นะคะ ซึ่งในหน้านี้เนี่ยก็คือหน้าอัปโหลดไฟล์ค่ะ เราสามารถอัปโหลดไฟล์ที่เราต้องการที่จะ generate ออกมาเป็น Podcast เข้าไปได้ในหน้านี้เลยนะคะ ซึ่งไฟล์ที่เขา support เนี่ยก็จะมี พี ดี เอฟ ดอท ที เอ็กซ์ ที Markdown Audio หรือเราจะเรียกใช้แบบ Google Drive Google Doc Google Slide ก็ได้นะคะ หรือจะใส่เป็นลิงก์ เป็นเว็บไซต์ เป็น YouTube หรือจะวาง text ลงไปก็ได้ค่ะ ซึ่งในรูปแบบของไฟล์เนี่ยนะคะ เราก็สามารถใส่ไฟล์ลงไปได้ถึง ห้าสิบ ไฟล์เลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวหวานจะโยนตัวอย่างไฟล์ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งไฟล์ไฟล์นี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาการนอนไม่หลับค่ะ หลังจากที่เราโยนไฟล์ลงไปแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ ตรงกลางตรงหน้าแชทเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะของการสรุปเนื้อหาไฟล์ที่เราโยนลงไปค่ะ ซึ่งไฟล์ของหวานเนี่ยเป็นภาษาไทยนะคะ แต่ว่าการสรุปตอนนี้เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เหตุผลที่เขาสรุปออกมาเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้เนี่ยนะคะ เพราะว่าหวานยังไม่ได้เข้าไป setting เรื่องของภาษาค่ะ ให้เราไปกดที่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงฟันเฟืองที่เขียนว่า setting ค่ะ หลังจากนั้นเลือกเป็น output language แล้วก็มาเลือกเป็นภาษาไทยค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ ถ้าคุณอยากได้เป็นภาษาอะไรเนี่ยนะคะ ก็สามารถเลือกได้ตามต้องการเลยค่ะ เขามีภาษาให้คุณเลือกเยอะมาก หลังจากนั้นก็กด save ได้เลยค่ะ เมื่อเราเลือกภาษาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราต้องการที่จะ ทำการ generate ออกมาเป็น Podcast เราก็กดที่ปุ่ม Audio Overview ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นด้านขวาเนี่ยนะคะ เขาก็จะทำการ loading ค่ะ ซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยอาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะคะ และหลังจากที่เขา generate เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถกดฟัง Podcast ของเราได้ตรงนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ เคยไหมคะที่แบบเอ่อพอหัวถึงหมอนแล้วความคิดมันฟุ้ง กังวลว่าคืนนี้จะหลับหรือเปล่า หรือแบบถ้านอนไม่พอพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะ
ครับ อาการแบบนี้ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอนะครับ
ใช่ค่ะ อาการแบบนี้แหละค่ะที่เราจะมาคุยกันวันนี้ โดยเฉพาะความเชื่อมโยงกับโรคซึมเศร้า ปัญหาการนอน แล้วก็ภาวะที่เรียกว่าความวิตกกังวลเรื่องการนอนหลับค่ะ
ครับผม
ปัญหาการนอนไม่หลับหรือ insomnia เนี่ย จริง ๆ ก็พบได้บ่อยนะคะ ทั่วโลกเลย ในไทยเองก็ราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ใหญ่
ครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ
แต่ที่น่าสนใจคือในกลุ่มผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเนี่ยค่ะ พบได้บ่อยมากอาจจะถึง สอง ใน สาม เลย
โอ้สองในสามเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นปัญหาที่เอ่อส่งผลกระทบต่อกันไปมานะคะ
ครับ คือนอนไม่หลับก็ทำให้อาการซึมเศร้าแย่ลง
แล้วพอซึมเศร้าก็ยิ่งทำให้นอนหลับยากขึ้นไปอีก
อืม เป็นวงจรเลยนะครับ
อ่าประมาณนี้นะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าพอดแคสต์ที่ generate ออกมาเนี่ยนะคะ ก็จะมีผู้ดำเนินรายการทั้งหมด สอง คน เป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายใช่ไหมคะ แล้วก็พูดคุยตอบโต้กันค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ซึ่งเหมือนกับว่าเราได้ฟังรายการพอดแคสต์จริงๆเลยอะนะคะ และถ้าคุณฟังพอดแคสต์นี้แล้ว แล้วคุณรู้สึกว่าเขาพูดช้าหรือพูดเร็วไป คุณสามารถไปปรับ speed ได้นะคะ โดยการกดที่ปุ่มจุด สาม จุดตรงนี้ แล้วก็ไปเลือกเป็น Change Playback Speed ตรงนี้ได้เลยค่ะ ปรับช้าลงหรือเร็วขึ้นก็ได้ค่ะ แล้วคุณก็สามารถกดดาวน์โหลดได้จากตรงนี้เลยค่ะ และนอกจากการทำ Podcast แล้วเนี่ยนะคะ เขาก็ยังมีฟีเจอร์อื่นๆอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Study Guide ทำ เอฟ เอ คิว ทำ Briefing ทำ Timeline นะคะ ซึ่ง NotebookLM เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะคะ และสำหรับฟีเจอร์อื่นๆ ถ้าคุณอยากรู้เกี่ยวกับฟีเจอร์ไหนนะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ ซึ่งในแต่ละฟีเจอร์ก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ และสำหรับการใช้ เอ ไอ สร้าง Podcast ด้วย NotebookLM ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เป็นการสร้าง Podcast ที่ง่ายมากๆ และเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ และถ้าใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ เอ ไอ ในชีวิตประจำวัน การใช้ เอ ไอ ในการทำงานด้านต่างๆ การสอนใช้ Canva และการสอนทำ Digital Product เพื่อส่งขายเว็บไซต์ต่างประเทศ ก็ติดตามช่องผู้หญิงแก้มกลมไว้ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook ไอ จี และ Lemon แปด ค่ะ เพราะแต่ละช่องทางหวานก็จะแชร์ข้อมูลความรู้ต่างๆ ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดหวานแนะนำว่าให้คุณติดตามไว้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย